ห้าสี่ สามสอง
สุดยอดทุกๆท่าน
อำเภอห้วยราช
หนึ่งกิโลเมตรผ่านไปนะครับ เราจะไปรอรับท่านที่เส้นชัยทุกๆท่านนะ
ทีที่สองนะครับ
พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง ไปบ้อง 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 ไป
พระพลาชัยเฉลิมพระเกียรติ
น้องบ้องสนใจบ่
ทีมพระพลาชัยเฉลิมพระเกียรติ
เรียนเนียงละอออยากชวนคนหล่อมาเที่ยวเมืองสุรินทร์มาเป็นลูกเคย สุรินทร์
ทีม บ้านใหม่ชัยพจน์ บ้านใหม่ชัยพจน์สู้ๆครับ บ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ ลูกทุ่งหมอลำนะครับ ตัวที่สามนะครับเพจเจ็ดนะครับ เจ็ด
วิ่งไปฟ้อนไปค่ะ
เวที Amazing Thailand นะครับ สวยงามมากเลย ขอถ่ายรูปด้วยนะ โลที่ห้านะครับ
เอาครับเลย และเยี่ยม กองเชียร์เราได้นะครับสู้ๆครับพี่ โตโยต้าพนมรุ้งเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬา
นักวิ่งน้องบอลหัวใจมาหน่อย เยี่ยมไปเลย เอา ทีมงานชัยโยเยี่ยมมือ ตีมือ ขอเสียงกองเชียร์ พระถังตำจังหน่อยนะ อ้าว เฮ้ย ดีใจจังเลยงอป่าตีลังกาโชว์หน่อย งอป่าตีลังกาโชว์
ส่งกำลังใจให้นักวิ่งสู้ๆอบตสมิธ หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งนะครับ เรามาเจอเวทียามาฮ่านะครับ สวยสวยมากเลย ระยะ มาราธอนนะครับสิบกิโลแรกนะครับ เมืองปราสาท ภูเขาไฟ
ยินดีนะครับแล้วก็ต้อนรับ
เทศกาลบ้านบัว
ทุกท่าน ด้วยความเคารพด้วยความยินดีนะครับ ดีสุขครับขอบคุณครับ
เทศกาลบ้านบัวตำบลบ้านบัวนะครับนะครับ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงยี่สิบหกนาที
มาด้วยกันหรือเปล่านะ อันดูแลซึ่งกันและกันด้วยนะฮะ แฟนซีน่ารักนะคะน่ารักมากโอ้ยท่านขุนท่านขุน ท่านขุนค่ะน่ารักมากเลย
หกนะฮะ
นะครับเพื่อมาร่วม ในการแข่งขันกีฬามาราธอนประจำปี สองพันห้าร้อย สองพัน ยี่สิบห้า นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ของเราในปีนี้ ดูแลดูแล โอ้คือนะ
นี่ครับเป็นการประดับไฟคนบุรีรัมย์นะครับแล้วก็สไมลี่นะครับ ด้านบนนี้ก็คือสันเขื่อนห้วยห้วยจระเข้มากนะครับ ด้านล่างนี้ก็เป็นชุมชนชาวบ้านนะครับที่มาเรียงรายเชียร์นักวิ่งนะครับ ป้ายป้ายไฟห้วยจระเข้มาก สวยงามมาก ขอขอตีใหญ่ตรงกลางหน่อย โอ้ยอดเยี่ยมเลย โต้ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก สวยงามมากเลยนะครับตรงนี้ ทุกคนก็จะตะลึงในความสวยแล้วก็หยุดถ่ายรูปกันนะครับ รวมทั้งเราด้วยนะครับตีใหญ่ไฟกระพริบ
คอนเทนต์ค่ะคอนเทนต์กูอยากเจอคอนเทนต์แบบนี้ สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ
ตรงนี้ก็มีทุ่งนกกระเรียนนะครับ นกกระยาง ข้างบนเป็นนกกระเรียนไฟนะครับ อุโมงค์นกกระเรียนไฟเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของอุโมงค์นกกระเรียนไฟกัน ไม่
อย่าเพิ่งเหนื่อย
อย่าเพิ่งเหนื่อยแล้วอะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งเหนื่อยเหมือนกันค่ะ
<laughs>
ไม่รู้
ไม่รู้
บ๊ายบาย
อ่ะ ได้มือได้มือ <laughs> น่ารักมาก
ใจนักวิ่งทุกคนครับพี่น้องครับพี่น้องชาวตำบลตะแกรงพรมครับปรบมือดังๆยาวๆให้นักวิ่งทุกคนครับดังๆยาวๆให้นักวิ่งทุกคนครับพี่น้องครับพี่น้องชาวตำบลตะแกรงพรมปรบมือดังๆยาวๆดังยาวๆให้นักวิ่งทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
พี่น้องชาวตำบลตะแกรงพรมครับปรบมือดังๆยาวๆให้นักวิ่งทุกคนครับดังๆยาวๆ
สู้ๆไหม
สู้สู้
<laughs> ขอบคุณครับ
สู้ๆครับ
ครับ
สู้ค่ะสู้ค่ะ เอาฟังท้องครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปค่ะ
มาถ่ายรูปกัน น้องชื่ออะไรคะ น้องข้าวเชียร์ลุงหน่อย ลุงลุงสู้ๆอ่า ขอบคุณครับ อ่าถ่ายรูปหน่อย น้องอะไรคะ
น้องพินปี้ค่ะ
เชียร์ลุงว่าไง
สู้ๆนะคะ
เชียร์ลุงว่าไง
สู้ๆครับ
สู้สู้
สู้ๆค่ะ
สู้ไหม
สู้ๆค่ะ
ว้าว มาจากไหนกันคะนี่เยอะแยะ ขอบคุณนะคะที่มาวิ่งที่บุรีรัมย์ของเรานะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ชอบชุดนี้มากเลย โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ปีหน้ามาใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับสู้ๆครับ
คนไทยรัฐ
เราขึ้นมาแล้วครับห้วยจระเข้มากนะครับนี่คือสันเขื่อนแล้วก็ เรากำลังไปที่ อุโมงค์กระเรียนไฟนะครับมันสวยงาม จุดนี้ก็จะมีกระเรียนไฟเยอะเลยครับ
เอาเด็กๆไง เด็กๆสุดหล่อ
ห้วยจระเข้มาก ก็ต้องเติมพลังงานหน่อย กล้วยทั้งแตงโม จัดไปอย่าให้ขาด งานค่อนข้างยาวเลยนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่กิโลที่สิบหกนะครับ เราขอสักช็อตนึงครับ คือด้านหลัง ป้ายบุรีรัมย์ห้วยจระเข้มากนะครับ สวยงามมาก จับตัวโลที่ยี่สิบสามนะครับ โลที่ยี่สิบสาม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยี่สิบสี่นะครับ ค่อนข้างยาวนะครับ ก็มีโต๊ะประมาณเกือบสิบโต๊ะนะครับ
สู้ๆจ้าคนสวยสู้ๆครับ
โอ๊ยอะไรเนี่ย ไปด้วยอ่ะ
ฟังเพลงเลยมาฟังลำเติมให้มันซึมเรื่อยๆคือกินเหล้าใส่โซดา
มณฑลทหารบกที่ยี่สิบหกนะครับ
เชียร์อยู่เชียร์อยู่
เหรอ <laughs> ชอบตัวนี้เหรอ <laughs> น้องก็ชอบตัวนี้นะครับ ตัวตีใหญ่เนี่ย <laughs>
มันเข้าใจทำนะ อีแบม ค่าตัวไม่พอเหรอ เข้าใจทำหารสองกับพี่ก็ได้นะ พี่ชายเขาให้ติ๊บ
อุทยานภูเขาไฟเขากระโดงนะครับ
จับมือนางของพี่พัน
ยอดความมือก็ได้พี่
โอ้โห
สามยี่แปดโล ขอบคุณครับ เรามาเชียร์ วัฒนธรรมไทยนางรอง ย่างบุรีรัมย์ อันนี้ขายดีนะครับเป็ดย่างบุรีรัมย์ อ่าลูกโป่งสามห้าสามศูนย์แซงเราไปแล้ว
ที่มองเข้ามา มันใจส่งผลต่อให้ฉันเป็นแค่ตัวคนร้าย คนแก่ของเธอ
โอ้ยน่ารักมากเลย เวทีประโคนชัยนะครับ บี ที เอส เชียร์ โตโยต้า วัฒนธรรมไทยลาว โอ้แล้วนะครับ ตอนนี้ heart rate ร้อยสี่สิบ เต้าหู้ปลาท่องโก ขอบคุณครับ ที่ตรงอนุสาวรีย์รอหนึ่งนะครับ มีนางรำเยอะเลย
สู้เขาลาสู้เขาสู้ก็กระสู้ละ สู้ไม่ลดละ
สวยน่ารักมากเลยครับ โอ้ยังเด็ด
ไป มือกีตาร์
ไม่ยัง
ข้าจะเต้น
เออ
สายกีตาร์ขาดไม่ได้รู้เรื่องรู้เล่า
เอา
จุดยูเทิร์นโลที่สามสิบห้านะ เตาทอด
บอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องพี่คนพันยา
โรงเรียนสตึก ขายนี่เหรอพี่ แจกบ้าง ซุ้มคนบุรีรัมย์ชุมชนหลักเมืองนะครับ เวทีนี้สวยงามมากเลย หมูเด้ง
ท่านท่านหมื่นกำลังจะวิ่งผ่านไปครับขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็วให้ท่านหมื่นเลย
น่ารักมากเลย
รีบไปลอยไปไหนอยู่กันกันก่อนนะครับ
โอ้น่ารักมากเลย
สุดยอดมากเลยนะครับ
ให้กำลังใจลุงหน่อย
นะคะขอให้ไปถึงเส้นชัยไวๆนะคะ
ขอบคุณครับสู้ๆไหม
สู้ค่ะ
สู้ๆค่ะ
คนไหนดีคะคนไหนดี น้องเนเน่บอกว่า
ธิดารัตน์ แก่ปรังนะฮะธิดารัตน์แก่ปรังอยู่ไหมครับ ธิดารัตน์แก่ปรังอยู่ไหมครับ ไม่อยู่
ใช่ไหมใช่ที่นี่มาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต่อไปนะคะสังคมศึกษาปีหนึ่ง นางสาวกิตนาเชิด
ตอนนี้เราอยู่ที่ สี่สิบ กว่าๆนะครับ สี่สิบเอ็ดโลแล้ว
จะโพเทียงไร
สุดท้ายนะครับ เวทีสองเวทีสุดท้ายนะครับ นี่คือโตโยต้า แล้วก็เป็นเวที พี พี เอส พี พี เอส ไอ้แซง
สุดยอดเลยค่ะเด็กพี่เข้าเส้นชัยแล้ว
พี่
เยี่ยมมากอันนี้มาในลุคสารวัตรแจ๊ะหรือเปล่าคะ วี ไอ พี ก็มาไง
โอ้ จบแล้วครับ